คุณพิธาเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่เนาะจุดอ่อนเขาคือด้านสุขภาพนะครับคุณพิธาเขาเป็นโรคลมชักลมอะไรเป็นโรคผื่นแพ้ภูมิอะไรเนี่ยเป็นเรื่องอะไรซึ่งว่าเขาไม่ได้อันนี้มันเกิดจาก DNA มันเกิดจากกรรมพันธุ์หรือมันเกิดจากอะไรก็ว่ากันแต่ว่าเขาไม่ได้แข็งแรงเหมือนผมเนาะนะครับแต่คุณพิธามีจุดเด่นที่ผมคิดว่าเหนือกว่าผมเสียอีกคือคุณพิธาเนี่ยข้อที่หนึ่งเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากหัวไวมากถ้าเทียบกันตัวต่อตัวนะครับความคิดผมเองคุณพิธาหลักแหลมไหวพริบดีกว่าผมเสียอีกเรื่องหนึ่งถ้าผมต้องใช้เวลาเรียนรู้3ชั่วโมงพิธาสามารถเรียนรู้ได้ใน1ชั่วโมงข้อที่2พิธากล้าหาญมากถ้าใครติดตามการประชุมสภาและการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรของคุณพิธาจะเห็นได้เลยว่าเขาไม่หวาดกลัวถ้าต้องพูดในเรื่องที่จำเป็นต้องพูดถ้าต้องพูดในเรื่องที่กระอักกระอ่วนถ้าต้องพูดในเรื่องหลักการที่ถูกต้องถึงแม้เรื่องนั้นจะอ่อนไหวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่พิธาพูดในสภาดังนั้นผมคิดว่าผมเชื่อว่าพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้
อยากความรู้ว่าวิกฤตครั้งแรกที่เกิด
อายุ 15 ครับ เป็นครั้งแรกที่ ได้รับการตรวจว่าเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคลมชัก พอ 15 เจอวิกฤตสุขภาพ 25 เจอวิกฤต ธุรกิจ พอ 35 36 ก็เจอ วิกฤตครอบครัว ความรักที่เคยคาดหวังไว้ว่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวตลอดเวลาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เมื่อพูดถึงความหวังสำหรับคนเดียวเป็นสึกอะไร
ถ้าจะให้เข้ากับบริบทสอดคล้องกับสถานการณ์สังคมตอนนี้ก็คงต้องพูดถึงเรื่องการเมืองแห่งความหวัง ผมแล้วก็ผู้ชมของโบกหลายๆคนคงจะจำได้ในตลอด 10 20 ปี หรือแม้แต่ 30 ปี หรือแม้แต่ 40 ปีที่ผ่านมา ประชาชนสิ้นหวังกับรัฐสภาที่เป็นเสาหลักของประเทศเมื่อไหร่ ก็จะเกิดการเรียกร้องข้างนอก แล้วคนที่มีอำนาจก็จะปราบคนที่เรียกร้อง